นี่คือผ้าไหมสุรินทร์ค่ะสวยงามมากเลยนะคะ มีหลายชั้นด้วย こんにちはดิฉันชื่อฮิซาโนะอิชิมารุชื่อเล่นชื่อมารุ เป็นชาวญี่ปุ่นนะคะ อยู่จังหวัดสุรินทร์เจ็ดปีแล้วนะคะ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ก็เอ่อเหตุผลที่มาสุรินทร์ก็ทำงานกับชุมชนนะคะ ก็ลงพื้นที่รายชุมชนก็ประทับใจตอนที่ว่าทุกคนต้อนรับดีนะคะ แล้วก็มีความสามัคคี เหตุผลที่อยู่สุรินทร์นานๆก็อย่างนี้แหละค่ะ ก็ทุกคนมันเป็นดีใจดี แล้วเอ่อช่วยเหลือกันตลอดนะคะ คือถ้าอยู่ญี่ปุ่นหรือว่าเมืองใหญ่ๆ คือทุกคนก็ต่างคนต่างอยู่ไม่ค่อยร่วมมือกัน ไม่ค่อยอ่าออกความคิดเห็นกันไม่รู้จักกันเลยนะคะ แต่ว่าอยู่ที่นี่ยังใช้ชีวิตแบบอ่าดั้งเดิมที่เป็นช่วยเหลือกันก็เลยชอบอยู่ที่นี่ค่ะ แล้วนอกจากนั้นก็ผ้าไหมก็สวยค่ะ คืออยู่สุรินทร์ก็จะใส่ผ้าถุงนะคะ ก็มีผ้าถุงอยู่ในตู้เสื้อผ้าเต็มเลยค่ะ แต่ว่าถ้ากลับไปญี่ปุ่นก็อาจจะไม่ค่อยมีโอกาสใส่เท่าไหร่นะคะ ถ้ากลับไปญี่ปุ่นก็ส่วนใหญ่ก็ซื้อผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคออย่างนี้มากกว่าค่ะ แล้วรอบที่แล้วที่ไปญี่ปุ่นก็ซื้อผ้าไหมแต่ว่าใส่กรอบนะคะ ก็จะมีรูปช้างมัดหมี่แล้วก็กรอบรูปก็แขวนที่บ้านเพื่อนได้อะไรได้ ก็สะดวกกว่าที่จะเอาผ้าเป็นเพิ่มไปนะคะค่ะ
ชอบแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนบ้างครับ
อ่าเรื่องท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็ลงชุมชนค่ะ คือจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตก็คือไปเมืองบ้านที่ทอผ้าไหมก็จะได้รู้ว่าเขาเลี้ยงไหมเลี้ยงตัวใหม่อย่างไรสาวใหม่อย่างไรได้เห็น แล้วก็คือลงมือปฏิบัติได้ด้วยก็ชอบนะคะ
ถ้าจะฝากบอกถึงนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น ถ้าจะมาที่เมืองไทยมาที่สุรินทร์อยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
อ๋อที่นี่นะคะมีวิถีชีวิตที่เป็นดั้งเดิมของคนไทยค่ะ คือถ้าอยากเรียนรู้วิถีชีวิตของคนไทยต้องมาสุรินทร์นะคะ แล้วก็จะประทับใจแน่นอนค่ะ แล้วนอกจากนั้นก็มีช้างคนญี่ปุ่นชอบช้างมากนะคะ คือปัจจุบันก็คนญี่ปุ่นที่มาเที่ยวหมู่บ้านช้างนะมีหลายคนค่ะ คือหลงเสน่ห์คนช้างมากเลยค่ะ เหตุผลที่มาที่นี่ก็เหมือนกันค่ะ คือฉันกับคนที่นี่ก็เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่ด้วยกันนะคะ คือดูแบบวิถีชีวิตของเขาก็ประทับใจอีกแบบนี้ไม่เหมือนที่ไปดูที่สวนสัตว์อย่างนั้นนะคะ
การ
ก็มาที่เมืองไทยแล้วก็ทำหนังสือราชการติดต่อเรื่องขอวีซ่าอะไรก็สะดวกดีนะคะ
การ
คือทุกคนคืออยากช่วยเหลืออยู่แล้วอะค่ะ คือมีปัญหาอะไรก็จะเข้ามาช่วยตลอดนะคะ
มีความพึงพอใจไหมครับ
ค่ะพอใจค่ะ